คือเที่ยวนี้มันอยู่ในความสนใจมากรวมทั้งสตง.ด้วยเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกิดในกรุงเทพมหานคร ในศูนย์กลางของคนซึ่งมีควรมีหน้าที่ตรวจสอบคนอื่น
<laughs>
แล้วทำไมตึกของตัวเองไม่ตรวจสอบว่าผู้รับเหมาเป็นยังไงของใช้มีสเปคถูกต้องไหมระบบการก่อสร้างเป็นอย่างไรนะครับคือ
อืม
ที่ให้ความเป็นธรรมหน่อยนะเวลาเราพูดอย่างนี้ตึกที่กำลังก่อสร้างมันย่อมไม่มั่นคงถูกไหม คือถ้ามันสร้างเสร็จแล้วบางทีมันอาจจะไม่ถล่มก็ได้แต่นี่มันระหว่างกำลังก่อสร้างอยู่
อืม อืม แต่ในกรุงเทพมีตึกที่กำลังก่อเขาจะบอกเยอะใช่ครับใช่
เยอะใช่ถูกต้องแต่บางทีมันเป็นแผ่นดินไหวมันก็ไปตามลายของมันถูกไหม
ตาม ครับ อืมบางจุดมันอาจจะแรง
แล้วตรงนั้น บางจุดแรงบางจุดตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นมันอาจจะอ่อนมาก
ครับ
เพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมันเป็นดินตะกอนใช่ป่ะเวลาไอ้เนี่ยมันมาเนี่ยมันอับสอบแรงเนี่ยได้เหมือนน้ำอ่ะ
มัน ครับ
มันขยอกได้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะบังเอิญว่ามัน
จุดนั้นพอดี
เป็นที่ตรงนั้นแล้วก็มันก็ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีอันนี้ต้องขออภัยท่านที่เสียชีวิตบาดเจ็บแล้วว่าถ้ามันเกิดในศูนย์กลางของคนที่ได้รับการคาดหมายขนาดนั้นนะมันจะทำให้เราเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเช่น บุคคลที่จะต้องตรวจสอบคนอื่นก็ควรจะมีมาตรฐานของตัวเองสูงกว่า <laughs> ถูกไหมแต่คุณใช้มาตรฐานเดียวกันหมดอะเวลาประมูลก็คุณก็เอาราคาถูกที่สุดเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองคุณก็อาจจะคิดว่าเงินเป็นตัวส่วนที่สำคัญที่สุดแต่ว่าคุณภาพของเวลาเขาประมูลของเนี่ยมันมี2ไครทีเรียสำคัญที่ต้องพิจารณาราคาต่ำสุดไม่ใช่เกณฑ์อย่างเดียวที่ต้องเลือกคุณภาพดีสุดต่างหาก
ครับ อืม
ที่ต้องเลือก
ครับ
อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างทั่วๆไปนะผมว่า
เออ
ไม่เฉพาะสสงหรอก
อันนี้เราอาจจะพอเสริมหน่อยเราอาจจะชื่นชมสตงว่าทำตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง
แต่
คือเอาที่ถูกที่สุด
ไม่แต่คนเขาก็แซวไงไอ้ตึกอะถูกแต่เฟอร์นิเจอร์แพง ใช่ไหม
มันขัดแย้งกัน
มันขัดแย้งกันไงเขาก็บอกว่า
คือ
ไอ้ตึกไอ้ของรากฐานของสำคัญเนี่ยคุณจะเอาให้มันดีส่วนไอ้ของอำนวยความสะดวกที่เป็นความหรูหราก็เอาแบบพอประมาณอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าบางทีมันก็จะมีส่วนที่ว่าข่าวนี้ถ้ารัฐบาลเก็ตนะ ก็ควรจะรีวิว2เรื่องใหญ่ เรื่องแรกคือระบบไอ้การจัดการดูแลภัยพิบัตินี่แหละไม่ว่ามันเป็นภัยพิบัติแบบไหนเราคงต้องหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
ผ่านครับ
ตอนนี้ผมเห็นวิศวกรและนักธรณีวิทยาเต็มเว็บไปหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ทุกคนโอ้ยมีทฤษฎีมากมายนะครับแต่ว่าไอ้ของจริงอ่ะยังไงใครบ้างที่ได้ครับที่มีความรู้เรื่องนี้จริงๆจังแล้วก็ให้คนคนนั้นเป็น
ครับ อืม ครับ
authority
อืม
ที่จะพูดที่จะอธิบายใช่ไหมฮะ เวลา สองเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้ก็ต้องรีวิวกันแล้วแหละจริงๆมีการรีวิวกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าการรีวิว การจัดซื้อจัดจ้าง การประมูลงานภาครัฐเนี่ยนะครับ มันจะต้องได้มาตรฐานมากกว่านี้นะครับราคาคงไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะ
ครับ อืม
เราไม่ได้ประเทศยากจนข้นแค้นถึงขนาดว่าจะต้องเอาของถูกที่สุดนะเราพอสามารถที่จะอัพสอบคือถ้าเก้าอี้ตัวละแสนคุณซื้อได้ทำไมเหล็กราคาคุณภาพดีคุณจะซื้อไม่ได้
คือผมรู้สึกว่าแบบว่าจริงๆราคา ก็ยังเป็นประเด็นก็ยังเป็นประเด็นอยู่เพียงแต่ว่าไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยมันทำให้ไอ้ประเด็นเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับคือ
คือใช่
มันเถนตรงเสียจนแบบว่า เราก็งงอ่ะบางทีไปอ่าน story ใช่ไหมครับที่คนมาฟ้องว่าเคยโดนสตงตรวจยังไงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้หลายเรื่องมันก็ไม่ make sense จริงๆนะ
ก็ คืออันที่หนึ่งที่มันเป็นดราม่ามากๆก็คือว่าสตงเนี่ย ชอบไล่เข้มงวดคนอื่น
ครับ
โดยเฉพาะข้าราชการ
ครับ
เล็กๆเลยนะ
อืม
ครูก็โดนอะไรเงี้ยอย่างครูที่โดนเรื่องอาหารกลางวันโดนออกอะไรเงี้ยใช่ไหมคือ ผิดระเบียบไปเนี่ยแบบซื้อหอมซื้อกระเทียมคุณไม่มีใบเสร็จอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ใครมันจะไปทำเรื่องพวกเนี้ยใช่ไหมมันเป็น นักบัญชีอ่ะ
ครับ
แล้วก็ หรือว่าเรื่องแบบเขียนตัวสอเสือหางสั้นหางยาว
อืม
ไม่เหมือนกับที่ใบที่เซ็นรับรองบัตรสำเนาบัตรประชาชน ก็เบิกไม่ได้
ครับ
ต้องไปทำมาใหม่อะไรเงี้ยคือเรื่องมันจุกจิกมากไงสตงเป็นคนที่แบบเป็นหน่วยงานที่ข้าราชการ เรียกว่าข้าราชการระดับล่างด้วยองค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
ใช่ไหมฮะ ครูอะไรพวกเนี้ยหมั่นไส้มาก คือเกลียดมาก
ครับ
มันเป็นทั้งหน่วยงานด้วยนะ มันเป็นทั้งหน่วยงานติ๊กลักษณะพิเศษอันนี้ไว้เลยนะว่ามันเป็นเกือบทุกคนของหน่วยงานนี้ ที่ฟังมาเนี่ยมันเป็นแบบ เกือบจะทั้งหมดของหน่วยงานนี้
คือเป็นวัฒนธรรมองค์กร
มัน เป็นว่าทำองค์กรคล้ายๆกับว่าคุณต้องสติ๊กในการจับผิดคนอื่น
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ว่าใครมาเนี่ยมันจะจ้องจับผิดคนอื่นแบบเนี้ยที่ไปจ้องจับผิดข้าราชการแล้วก็คิดว่าโกงไปทั่วมันจะทำผิดจะอะไรต่างๆหรือเหมือนกับคิดว่าเอาเพื่อผลงาน
ครับ
ก็มีคนบอกว่า หน่วยงานอื่นมันยังไม่ขนาดนี้นะ
อืม
หน่วยงานอื่นมันยังไม่ขนาดนี้ถ้าคุณด่าตำรวจอะไรเงี้ยมันก็แบบโอเคมันก็อาจจะมีว่าทำองค์กรครับมันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่ข้อยกเว้นมันยังพอมีอยู่อะไรแบบนี้หรือว่าองค์กรอิสระตามอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องแบบกกตเนี่ยเจ้าหน้าที่คุณก็ไม่ต้องไปแบบลำเอียงเหมือน
ครับ อืม
กรรมการอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
เหมือนเลขาอะไรเงี้ยมันก็ถ้าคุณด่าเลขาหรือกรรมการลำเอียงใช่ป่ะพวกกกตจังหวัดเนี่ย ที่ยังแบบเข้าใจปัญหาอะไรต่างๆยังมีเยอะเลย
อืม
เนี่ยแต่สตงไม่ใช่ นี่เสียงสะท้อนมันมาอย่างนี้จริงๆสตงไม่ใช่
ครับ
สตงเป็นเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ไปด้วยกันหมดเลยถึงขนาดที่เขาเขียนอะไรนะ ที่เขาเขียนวันApril Fool Day
อ๋อที่เป็นแถลงการ
เขาบอกว่าอะไรนะ
สื่อสารข้างในใช่ไหมครับที่ว่า
ที่เป็นเอกสารข้างในอ่ะ
กุมมือกันไว้สูดหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปด้วยกัน
กุมมือกันไว้อะไร
อันนี้มาจากเพลงหรือเปล่า
<laughs>
ไอ้กุมมือกันไว้เนี่ยอะไรนะ ก็บอกสูดลมหายใจลึกๆกุมมือกันให้แน่นและก้าวไปพร้อมๆกัน
หายใจลึกๆครับ
คือระหว่างที่ถูกด่าก็ปลอบใจกันอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่ตัวเองไปตรวจสอบคนอื่น นะและสตริกมาก
ครับ
แทบไม่ละเว้นใครเลยอะไรเงี้ยคือแบบไม่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจธรรมชาติของการทำงานอ่ะ
ครับ
ไม่ คือเป็นนักจับผิดที่ไม่รู้ว่าคนเขาจะทำงานแล้วมันควรจะทำยังไง
ผม ครับผมมีประสบการณ์โดยตรงนะครับคือผมทำงานกับหน่วยงานรัฐเนี่ยแล้วก็เราทำต้องทำวิดีโอใช่ไหมครับ แล้วบังเอิญว่า ในสัญญาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาโบราณนิดนึงอ่ะเขาบอกว่าให้เราต้องส่งงานเป็น แผ่น DVD ด้วย
DVD ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วบังเอิญว่าหลังๆเนี่ยพวกไฟล์ภาพเนี่ย คุณภาพมันสูงมาก นะครับแล้วถ้าเราต้อง write DVD ส่งเนี่ยเราก็ต้อง write ผมจำได้ตอนนั้นประมาณ129แผ่น ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะ ทำใส่ hard disk drive ไปให้อะไรเงี้ยครับซึ่ง hard disk drive เนี่ยมันแพงกว่า DVD นะครับแต่ มันอันเดียวอยู่ ปรากฏว่าไปส่งไปเขาบอกว่าแบบว่า เออขอเป็น DVD ได้ไหมเขากลัวสตงมาตรวจ
อ่า
เพราะว่าสตงเขาจะยึดตามสัญญาอะไรครับ <laughs> ก็แบบต่อรองกันปวดหัวว่าโอ้โหพี่จะแล้วแบบพี่จะ write DVD 129แผ่นแล้วใครจะไปเปิด DVD ดู คือมันไม่ฟังก์ชันอะไรยังไงเลยแต่เขาบอกว่าแบบแต่เวลาสตงมาลงเนี่ย มันอธิบายลำบาก
สตงเขาโด่งดัง
อะไรเงี้ยเขาว่าครับ
แล้วมันส่งเสริมด้วยรัฐประหาร2557ใช่ไหมซึ่งมันจ้องจับโกงจ้องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็
อ่า
รัฐประหาร2557นี่ก็ดูเหมือนมันจะทำพรบจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
ใหม่พรบจัดซื้อจัดจ้างอันเนี้ย ข้าราชการทั่วไปบอกว่า ไม่มีใครอยากเป็นกรรมการ ใช่ไหม แต่คนโกงมันโกงได้นะที่ผมดู
ครับก็
ไอ้คนโกงมันโกงได้
คนโกง มันก็โกงได้
คุณจะออกระเบียบบ้าบออะไรก็ตามแต่คือเอาขนาดไหนก็ตามแต่เนี่ยคนโกงไม่โกงได้
คือถ้าคน
แล้วมันก็ลอยนวลตลอดส่วนไอ้คนที่ซวยนี่ก็คือแบบ
ครับ คนพยายามทำงานให้
โดนจ้องจับผิด
ครับ
นะ คนพยายามทำงานแล้วเห็นว่าไอ้เนี่ยระเบียบข้อนี้ข้อนี้มันทำให้เราติดขัดคุณก็ข้ามไปแล้วคุณก็โดนจับผิด
ครับ
ก็โดนซวยไปแต่อันนี้คือสรุปคือความหมั่นไส้ที่คนข้าราชการเนี่ยมีต่อสตงเนี่ยมัน
อืม มีครับ ครับ
ระเบิดออกมาหลังจากตึกสตงถล่มเพราะว่าคุณจ้างยังไงแต่เรายังไม่มีข้อมูลนะว่าตกลงไอ้การจ้าง
ขอรับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เนี่ยมันทุจริตหรือเปล่าหรือว่าคุณจ้างถูกไปแล้วอะไรต่างเพราะจริงๆมันก็เป็นบริษัทจอยเวนเจอร์
ครับ
ใช่ป่ะมีอิตันไทยแล้วก็มีผู้ควบคุมงานด้วยนะ
ครับ
ผู้ควบคุมงานนี่ก็รับจ้างไปตั้งหลายสิบล้านใช่ป่ะ ผู้ควบคุมงานอ่ะคุณต้องควบคุมคุณภาพอันนี้มันผิดด้วยกันหมดเลยนะ
ครับ
ถ้ามันผิดเนี่ยมันผิดด้วยกันหมดเลยนะทีนี้
อืม
เพียงแต่ว่ามันดราม่าสองซ้อนใช่ไหมหนึ่งตึกสตงสองแม่งบริษัทจีน รัฐวิสาหกิจจีนอีกไชน่าเรียวเวย์ใช่ป่ะ
ครับ number 10
เสร็จแล้วไล่ไปเนี่ยมันไปสร้างหอพักที่แม่ฟ้าหลวงอีกอะไรเงี้ย
ครับ
มันไปเนี่ยแล้วก็ คือผมว่าเรื่องจีนเนี่ย
จริงๆเขามีประวัติทั่วโลกนะครับ
ใช่
พี่ถึกพี่ถึก
ที่เซอร์เบียก็ไปทำ
นะครับ
หลังคาสถานีรถไฟใช่ไหมแล้วถล่ม
มีที่เคนยาก็ไปทำสะพานแล้วก็ถล่ม
แล้วก็ที่เซอร์เบียนี่ก่อให้เกิดการประท้วงใหญ่โตเลยใช่ไหมคน
นะครับ ครับ
2-3 แสนที่แบบออกไปประท้วงมหาบดีคือการเมืองมันระอุคุกรุ่นอยู่แล้วด้วย แต่ผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยคือ จีนเนี่ย มันถูกคล้ายๆกับว่าทุนเทาทุนจีนสีเทาเรื่องบ่อนพนันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะแล้วก็เรื่องโรงงานมลภาวะซึ่งนู่นอ่ะอยู่ย่านตะวันออกพอดีไอ้พวกสสพรรคประชาชนนี่ก็รณรงค์ไฟเรื่องนี้กันมาตลอดใช่ปะแล้วก็เนี่ยคือพอเกิดเรื่องไอ้โรงงานจีนเนี่ยมันก็ไปพัวพันกับโรงงานเหล็กเส้น ซึ่งมันโดนปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเพราะพวกสสพรรคประชาชนตรงนั้นตรงระยองใช่ไหมอย่างคุณชุติพงศ์พิภพภิญโญนี่ก็เป็นตัวไฟอยู่ตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยจนแบบไปไล่ตรวจโรงงานกันอยู่เนี่ยมันก็เลยแบบ
ครับ อืม
ความจริงอภิปรายไว้วางใจด้วยนะ รู้สึกว่าพรรคประชาชนก็เอามาอภิปรายเรื่องนี้ด้วย
อ่า ไอ คุณสิทธิพลใช่ไหมครับเรื่อง
คือเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมก็คิดว่าตรงเนี้ยมันปะทุขึ้นมาแล้วมันก็จะมีผลต่อเรื่อง
ทุนเทา
บริษัทจีน
ครับ
ทุนจีน ก่อสร้างไม่ใช่แค่ก่อสร้างจีนแต่นี่มันจะเป็นเรื่องทุนจีนทั้งหมด
อืม
แล้วผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องใหญ่